สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะที่ได้ชมคลิปนี้ ดิฉันนางนายนาเกษมชลทาน เป็นอาสาสมัครของมูลนิธิ Dr. Gon Sukkasem ซึ่งได้รับมอบหมายหน้าที่ ให้ดูแล การปลูกแตงโมนะคะ ซึ่งการปลูกแตงโมครั้งนี้ เราได้ทำการลงหลุมปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และครบกำหนด 15 วันพอดี ซึ่งจะเป็นการนับใบนะคะ ของแตงโมให้ครบ 5 ใบ แล้วก็เราจะทำการเด็ดยอด ซึ่งแตงโมที่พี่น้องเกษตรกรเห็นอยู่นี้คือ เป็นการปลูก เมื่อวันที่ 18 กันยายน ค่ะ ซึ่งครบ 15 วันในวันนี้พอดี นะคะ การเด็ดยอด แตงโม ของเรานะคะ เราจะนับ 5 ใบ นะคะ เมื่อครบ 5 ใบแล้ว ถ้ามียอดเราจะเด็ดออก 1 1 2 3 4 5 นะคะ 5 ใบ เราจะเด็ดยอด ที่โผล่ขึ้นมาออก เพื่อเราจะเอาแขนงของ แตงโมต้นนี้นะคะ เอาแขนงและลูกที่ ได้เพิ่มขึ้นมา จากแขนง ที่เราได้ เด็ดยอดออกนะคะ 1 2 3 4 5 เด็ดยอดออกเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ครบ เดี๋ยวไปดูหลุมอื่นอีกนะคะ ซึ่งการปลูกแตงโมของเราก็ นับว่าครั้งนี้น่าจะ ได้ลูกสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ พรวนดินและใส่ ปุ๋ยคอกสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากครบ 20-30 วันค่ะ 1 2 3 4 5 อันนี้เห็นได้ชัดเจนนะคะ เมื่อครบ 5 ใบแล้วมียอดโผล่ออกมาเราจะเด็ด ทิ้งไปเลย ก็จะมีแมลง มารบกวนบ้างนะคะ ซึ่งเป็นธรรมดา ของการปลูกพืช แต่เราก็ฉีดพ่นด้วย RD 2551 อยู่ เป็นประจำ ภูมิต้านทานของต้นแตงโมจึงสมบูรณ์อย่างที่เห็นนะคะ 1 2 3 4 5 เด็ดยอดทิ้งเลย มาดูอีกนะคะ ดูต้นที่สวยๆและสมบูรณ์ของเราอีก อันนี้จะเห็นได้ชัดนะคะว่า มี5ใบ 1 2 3 4 5 เด็ดยอดทิ้ง การดูแลแตงโมก็ ไม่ยากนะคะ อันนี้เป็นการปลูกแตงโมด้วยน้ำหยด ซึ่งเป็นการให้น้ำพอพร้อมไปกับทุเรียน กล้วยไข่และแตงโม ระยะการ ให้น้ำ นะคะ ของทุเรียนก็ดี แตงโมก็ดี เราจะให้น้ำ วันละ 5 ครั้งนะคะ ซึ่ง การให้น้ำ แต่ละครั้งเราจะมี RD 2551 ผสมไปกับถังน้ำเข้า เพื่อ กระจาย ไปตามถังต่างๆนะคะ ถังน้ำเข้าของเราที่ หอกระจายน้ำ จะใส่ RD 2551 ผสมไปด้วย ในอัตราส่วน 10 ซีซีค่ะ สำหรับเวลาการให้น้ำของทุเรียน แตงโมและกล้วยไข่นะคะ เราจะมีระยะเวลาการให้น้ำคือ เวลา 7:30 น.นะคะ 9:30 น.แล้วก็เที่ยงวัน นะคะสำหรับช่วงเช้า ส่วนช่วงบ่าย ก็จะเป็นเวลา 15:30 น.แล้วก็ 18 นาฬิกา นะคะ ช่วงเช้านี้จะให้ เป็นเวลา 3 เวลา ส่วนช่วงบ่ายนี้จะให้ 2 เวลานะคะ คือช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็น 3 โมงเย็นกับ 6 โมงเย็นไปเลย การให้น้ำแต่ละครั้ง เราก็จะ มี พนักงานนะคะ มาคอยดูหัวน้ำหยด ทุกหัวน้ำหยดอยู่เสมอ เพราะการให้น้ำเป็น เรื่องที่สำคัญมากในการปลูก ทุเรียน แตงโม และกล้วยไข่ ส่วนการดูแลด้านวัชพืช และ ด้านแมลงนะคะ ทาง สวนของ มูลนิธิดร.กร สุขเกษม เราได้มีการบินโดรนนะคะซึ่งผสมด้วย RD 2551 บินโดรนเพื่อ ให้ต้นพืชที่เราได้ปลูกเนี่ย มีแรงต้านทานนะคะ สร้างภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าจะด้านการเจริญเติบโต การดูแล ยอดอ่อนของทุเรียนของแตงโมของกล้วยไข่ แล้วก็ การอุดมสมบูรณ์ จากลำต้นนะคะ และนอกจากนี้ เรายังมี การ ใช้รถ ไถ นะคะได้ ช่วยกำจัดวัชพืช ของเราด้วยนะคะซึ่งในสภาพที่เห็นนี่คือ วัชพืช ที่เราไม่ต้องการ ขึ้นมาเยอะมาก ซึ่งทำให้แมลง รบกวนนะคะอาจจะมีแมลงรบกวนที่กัดกินใบแตงโมบ้าง ใบทุเรียนบ้างนะคะ แต่เราก็ ป้องกันได้ค่ะ ซึ่งเรามี RD 2551 เป็นตัวช่วย สร้างภูมิต้านทานให้กับพืช และนอกจากนี้เรายังมี เครื่องมือเกษตรคือรถไถใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นการ ใช้เทคโนโลยีทางด้านการเกษตร จะเป็นโดรนพ่น ก็ดีหรือ รถไถใหญ่ก็ดีนะคะ เราใช้เครื่องมือการเกษตรเข้าช่วย ซึ่ง จะสามารถ ช่วยในการป้องกัน แมลงและศัตรูพืชพร้อมทั้งพรวนดิน ไปในตัวค่ะ เดี๋ยว เราจะพา พี่น้องเกษตรกร ไปคุย กับ คนขับรถไถ ที่มาช่วยไถพรวนดิน และกำจัดวัชพืช นะคะ สำหรับ ภาพที่เห็น ด้านหลังนี้คือ รถไถนานะคะที่ได้มาทำการช่วยไถพรวนดินเพื่อกำจัดวัชพืชในแปลง สวนชำกลางนะคะ แล้วก็ หลังจากที่กำจัดวัชพืช ที่ในแปลงสวนชำกลางแล้วเรายัง กำจัดที่อยู่ของแมลงต่างๆที่มา รบกวนในการปลูกแตงโมปลูกทุเรียน ปลูกกล้วยไข่ ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปพูดคุยกับ คนขับเลยนะคะ สำหรับแปลงปลูก แตงโมกล้วยไข่และพันธุ์ทุเรียนในครั้งนี้ เรามี ผู้ช่วย นะคะคือรถไถใหญ่ จะพา ให้ ป้องกันแมลงและศัตรูพืชต่างค่ะ รบกวนดับเครื่องแป๊บนึง สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามี พนักงานขับรถไถที่ใจดีค่ะ ค่ะวันนี้มาขับรถให้สวน มูลนิธิดร.กรสุขเกษมใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ร้อนครับ <laughs>
<laughs> อากาศร้อนมากใช่ไหม
ครับ
ค่ะ ใจดีมากเลย เป็นไงบ้างคะหลังจากที่เห็นทุเรียนเห็นกล้วยไข่และแตงโม
สวยครับ <chuckles>
สวยนะคะ
ครับ <chuckles>
เริ่มมีแมลงรบกวนแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะไม่รบกวนแล้วค่ะ
ครับ <chuckles>
<laughs> สำหรับการดูแลในสวนของ มูลนิธิดร.กรสุขเกษมที่สวนชำกลาง สำหรับคลิปนี้นะคะก็ จะพูดคุยและเล่าเรื่องราวต่างๆให้พี่น้องเกษตรกร ได้ทราบนะคะว่าเราทำอะไรบ้างเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้า มีคลิปข้างหน้าก็คงจะ มีกิจกรรมทำอีกแหละค่ะและจะเล่าให้ฟังอีกเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา